เราจะทำยังไงดี ถ้าเราอยู่ต่างประเทศแล้ว แต่ว่าเราจะต้องรับรหัส OTP จากธนาคารในการยืนยันตัวตน หรือจะต้องการรับ SMS จากแอปบางสิ่งบางอย่างในการใช้ยืนยันตัวตนที่มันจะมีรหัสต่างๆ ส่งมาให้เราเนาะ โดยที่ไม่ใช้โรมมิ่งทำได้ไหม ทำได้ค่ะ
JJs Tagebuch.
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากโปรตุเกสนะคะ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคการใช้ซิมไทยในต่างประเทศ โดยที่ไม่ได้สมัครแพ็กเกจโรมมิ่งนะคะ เราจะทำยังไงดี ถ้าเราอยู่ต่างประเทศแล้ว แต่ว่าเราจะต้องรับรหัส OTP จากธนาคารในการยืนยันตัวตน หรือจะต้องการรับ SMS จากแอปบางสิ่งบางอย่างในการใช้ยืนยันตัวตนที่มันจะมีรหัสต่างๆ ส่งมาให้เราเนาะ โดยที่ไม่ใช้โรมมิ่งทำได้ไหม ทำได้ค่ะ ถ้าในกรณี iPhone นะคะ หรือ Android อย่างเงี้ย เข้าไปที่ตั้งค่า Wi-Fi calling ค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปเจสซี่จะมีการสอนตั้งค่าสำหรับ iPhone นะคะ ส่วน Android โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ ก็จะมีฟังก์ชันนี้เช่นกันค่ะ ข้อดีนะคะก็คือเราไม่ต้องเสียแพ็กเกจการโรมมิ่งเพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศเราก็มี Wi-Fi ใช่ไหม เมื่อเรามี Wi-Fi เราก็ยังสามารถโทรเข้าโทรเข้านะคะ โทรออกเขาเรียกอะไรโทรเข้า คนอื่นโทรเข้ามาหาเรา แล้วเราก็โทรออกไปหาคนอื่นได้ด้วยเบอร์ไทยด้วยกันนะคะ แล้วก็รับสายได้ปกติเลยเนาะแพ็กเกจการโทรออกเนี่ยก็จะเหมือนกับที่ไทยเลยเราสมัครแพ็กเกจหลักอะไรไปก็จะเสียเงินตามแพ็กเกจนั้นๆนะคะ แล้วก็ SMS OTP อะไรต่างๆ ก็สามารถรับได้เหมือนตอนอยู่ไทยเลยค่ะ เพียงแค่ว่าเราจะต้องมีสัญญาณ Wi-Fi นะ ถ้าเราไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ก็ใช้ไม่ได้นะคะ ทีนี้ในกรณีที่คนที่สมัครเป็นรายเดือนเนี่ยเนาะซิมเป็นแบบรายเดือน ไม่ว่าจะเป็นของ TrueMove หรือ AIS นะคะเจสซี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้รายเดือนของ AIS มาก่อนเนาะเจสซี่ก็ไปที่ Televis ค่ะ หรือไม่ก็เป็นศูนย์ของเครือข่ายโทรศัพท์ของเราเนาะก็ไปบอกเขาว่าขอยกเลิกรายเดือนให้เป็นเติมเงินนะคะ แล้วเขาก็จะทำการยกเลิกให้ ทีนี้เนี่ยเวลาเราอยู่ต่างประเทศ การที่เราจะโทรออกใช่ไหม การที่เราจะโทรออกไปหาเบอร์ไทยด้วยกันที่เมืองไทยได้นั้น เราจะต้องมีวัน เทคนิคคืออย่างนี้ค่ะ ถ้าใครมีธนาคารออมสินนะคะ สามารถเติมเงินครั้งละ 10 บาทก็จะได้ 30 วันค่ะ หรือถ้าใครไม่มีธนาคารออมสินธนาคารอื่น เติมครั้งละ 20 บาทก็ได้ค่ะ ก็จะได้ครั้งละ 30 วันเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเติม 100 บาท เราก็ได้มา 30 วัน ดังนั้นก็เลยแนะนำว่าให้เติมครั้งละ 10 บาทหรือ 20 บาทดีกว่าเนาะ เติมไปเรื่อยๆ สะสมวันไปเรื่อยๆนะคะ สะสมได้สูงสุดคือ 365 วันค่ะ สะดวกใช่ไหม ใช่ สะดวกมากๆเลยเนาะ อันนี้ก็จะไม่มีปัญหาด้านเบอร์ไทยแล้วนะคะ เวลา รับ SMS จากธนาคารก็รับได้ปกติเลยเนาะเพียงแค่ว่าต้องมีสัญญาณ Wi-Fi เนาะเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมาสอนสำหรับ iPhone นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็กำลังกังวลเกี่ยวกับเบอร์ไทยว่าจะทำยังไงดีจะยกเลิกก็ไม่ได้ จะมานี่จะใช้ได้ไหมก็ลองใช้เทคนิคดูนี้ดูนะคะ สำหรับ iPhone นะคะ เข้าไปที่ตั้งค่าตามเจสซี่ได้เลยค่ะ จากนั้นเข้าไปพิมพ์ว่า Wi-Fi calling ตรง Search ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเจอคำว่า Phone นะคะ ทุกคนคลิกเข้าไปตรง Phone เลยค่ะ เห็นไหมคะ Wi-Fi calling นะ กดเปิด on ได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า